สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับวันนี้แอดมินก็มีคลิปไฮไลท์การเล่นล่าสุดของอาตูเมโลมาให้ชมกันนะครับแฟนๆก็คงจะรู้ดีนะครับว่าตอนนี้อาตูเมโลนะครับนักเตะที่เพิ่งย้ายเข้ามาสู่ทีมลิเวอร์พูลในสัญญายืมตัวนะครับกำลังเร่งเรียกความฟิตของตัวเองนะครับตอนนี้เขาไม่ได้พักนะฮะเขาไม่ได้มีวันหยุดนะครับหลังจากโปรแกรมพักเบรกทีมชาติตัวเองเนี่ยมาซุ่มซ้อมกับทีมลิเวอร์พูลชุด U21 ปีของทีมเจสเปลิงนะครับที่เป็นกุนซือนะฮะโดยอาตูเมโลนะครับเรียกความฟิตอยู่กับทีมลิเวอร์พูลชุดเล็กลงไป 2 นัดแล้วนะครับเจอกับเลสเตอร์ซิตี้แล้วก็รัดเดนแอนด์ไดมอนด์นะครับซึ่งแอดมินก็ได้นำคลิปล่าสุดนะครับที่เจ้าตัวได้ลงเล่นมาให้ได้ชมกันนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการลงเล่น 60 นาทีนะครับแต่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับความฟิตดีขึ้นนะฮะส่วนล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งที่จะจ้างผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของความฟิตมาดูแลโดยเฉพาะเรื่องอาหารการกินนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกกำลังกายนะฮะแสดงว่าตรงจุดนี้นะฮะเขาชนะใจแฟนบอลลิเวอร์พูลไปแล้วเปราะหนึ่งนะครับเนื่องจากเขาตั้งใจจริงๆนะที่จะอยู่กับลิเวอร์พูลในสัญญาถาวรตอนนี้ต้องมาลุ้นกันนะครับว่าเขาจะได้มีโอกาสลงเล่นไหมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่จะเจอกับไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนครับเราไปดูไฮไลท์การเล่นของอาตูเมโลกันเลยนะฮะในนัดที่ลิเวอร์พูล U21 ปีเจอกับรัดเดนแอนด์ไดมอนด์นะครับ
I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking eyeballs. And I'm finna turn up when the night falls. If you hear a siren, then it's my fault. Jump in my whip, baby, let's ride. We ain't gonna stop at a red light. And I'ma take shots like a Tech 9. It's gonna get live. Here we go, it's about to go down. Let me know, I'ma buy another round. Get low, drop it down to the ground. Oh yeah, wow, shorty make it down. Mama see the boy cuffs on my cardiac. Took my breath away like a heart attack.